คุณมีวิธีออมเงินอย่างไร
คือฝากปกติเลยค่ะ มีมากก็ฝากมาก มีน้อยก็ฝากน้อย
ออมทุกเดือนอย่างน้อยๆก็ สิบเปอร์เซ็นต์
ก็อย่างวันหนึ่งนะคะ ใช้เวลา ห้าร้อย พอกลับบ้านเหลือเท่าไหร่ก็ออมไว้เท่านั้นเลยค่ะ วันต่อไปก็ใช้เวลาห้าร้อยเหมือนเดิมค่ะ
ออมเงินส่วนมากผมก็จะเป็นคนเก็บเองนะครับ
พี่ก็ออมหลายทางทำประกันชีวิตด้วย แล้วก็แบ่งแยกใส่กระปุกออมสินอ่ะ
ก็คือเราก็ต้องใช้ให้น้อยที่สุดน่ะ เงินเราก็จะเหลือ
อ๋อพอดีผมไม่ได้เก็บครับ ให้ให้ภรรยาเก็บครับ
แล้วออมเงินได้ตามเป้าหมายหรือไม่
ก็ได้บ้างค่ะ ก็ก็มีอ่อนบ้างนิดนึง
อ่าเพิ่งได้ครึ่งหนึ่งเองค่ะ
เพราะอะไร
เอาไป ซี เอฟ เสื้อผ้าหมดค่ะ
ก็กิเลสมันเยอะ อุ๊ย อันนี้ก็อยากได้ อันนั้นก็อยากได้ อะไรอย่างเงี้ย
มันก็มีออกไปอะครับ เหมือนแบบมันสามารถที่เอาออกมาใช้ได้อยู่ครับ
แล้วถ้ามีระบบอัตโนมัติช่วยเก็บเงิน พี่สนใจไหม
อืม เป็นสิ่งที่ดีเลยค่ะ สนใจมาก
ถ้าระบบอัตโนมัติก็ก็ดีนะครับ
อืม ก็น่าสนใจนะ
ระบบอัตโนมัตินี่ยังไงคะ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ เพราะคนในอเมริกาและทั่วโลกกว่า สิบเจ็ด ล้านคน ได้นำระบบในเล่มนี้ไปใช้จนร่ำรวยมาแล้ว เศรษฐีเงินล้านอัตโนมัติ คัมภีร์การเงินส่วนบุคคลแบบเริ่มต้น ที่ The Money Coach ชื่อดังของเมืองไทยยังแนะนำให้อ่าน เพราะมีวิธีทำที่ง่ายและเบาแรง ด้วยระบบที่เป็นอัตโนมัติ ช่วยคุณไปถึงเป้าหมายทางการเงินได้แบบง่ายจริง ติดอันดับหนังสือขายดีมาเกือบทศวรรษ แถมยังแปลไปแล้วกว่า สิบห้า ภาษาทั่วโลก ก้าวสู่อันดับหนึ่งของหนังสือยอดเยี่ยมแห่งปีประเภทธุรกิจ และนี่คือฉบับปรับปรุงใหม่ ที่ผู้เขียนเดวิดบาร์กโค้ชการเงินมืออาชีพ ได้เพิ่มเนื้อหาให้ทันสมัยมากขึ้น บอกวิธีกันตั้งแต่เริ่มต้น ทีละขั้น ทีละตอน ใช้เวลาเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงในการติดตั้งตามระบบในเล่มแค่ครั้งเดียว คุณก็จะสามารถบริหารเงินออมเพื่อความมั่นคง ยามเกษียณ และเพื่อความฝันได้แบบอัตโนมัติ จะเสียเวลากับแผนการเงินแบบเดิมๆไปทำไม ในเมื่อคุณก็สามารถเป็นเศรษฐีเงินล้านอัตโนมัติได้แบบง่ายๆ